สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมจิค่ะ หนูเพิ่งตื่น หนูง่วงมากเลย แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลากินนมแล้ว ดูหน้าหนูสิ หน้าหนูยังเลอะอยู่เลย แม่พยายามเช็ดให้อยู่ แต่มันไม่ค่อยจะออก ไม่รู้หนูไปทำเลอะอะไรมา มันเลอะมากเลย เดี๋ยวหนูขอไปกินนมก่อนนะครับ วันนี้เอาน้องมาตรวจร่างกายค่ะ พี่ส้มจับเช็ดหน้าเช็ดตาจนสะอาดเลย ดูสิ โมจิที่แม่ไม่สามารถเช็ดได้นะคะ ตอนนี้เช็ดหน้าใสเลยเห็นไหมคะ เอ้ย โมจิ โมจิ นี่ นี่โมจิหน้าสะอาดแล้ว <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นลาย ที่แท้ไม่ใช่ สกปรก จริงๆแล้วโมจิน่าจะขาวนะคะ